ห้องกว้างมาก แบงค์พันมีทอนและมีอาหารเช้าด้วยนะ เซตอาหารเช้า ห้องน้ำนี่ไฮไลท์มาก เดี๋ยวค่อยมาดู ห้องน้ำใหญ่มาก โรงแรมราคาหลักร้อยมีอ่างอาบน้ำค่ะ หัวหิน7นะคะ นี่ข้างๆโรงแรมมีซูเปอร์มาร์เก็ต ข้างขนาดไหนนี่ นี่คือโรงแรมหินน้ำนะคะ หินน้ำแล้วก็ ประมาณ 19 ข้ามถนนมาก็จะเป็น One Express เขามีรถพาเราไปส่งด้วย
ระวังของตกนะคะ
ค่ะ สวยมากถึงแล้ว นี่ก็เป็นบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ ด้านนั้นเหมือนเป็นคาเฟ่นะคะทุกคน อันนี้เป็นห้องน้ำบริเวณล็อบบี้นะคะ สวยงาม อันนี้เสียบการ์ดตรงนี้แล้วก็เปิดไฟได้นะคะ นี่เข้ามาในห้องค่ะ นี่เริ่มจากชั้นวางของที่ดูมีดีไซน์ตั้งแต่เข้ามา ทุกคนจะดูห้องกว้างมาก และมีการแบ่ง partition โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะทำงานนะคะ ตรงนี้ก็มีที่นั่ง <laughs> นี่นั่งได้พร้อมกัน2คนเลย กระจกบานใหญ่มาก แล้วก็มีตู้เย็น ตู้เย็นก็ใหญ่โตเด้อ นี่มีน้ำ2ขวดแช่ให้เราเรียบร้อย แล้วก็นี่ ที่วางของอีกแล้วนี่คือใส่ กระเป๋าเดินทางได้เลยนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า เราก็แอบมายัดของไว้เรียบร้อยแล้ว และไม้แขวนเสื้อ ปิดได้ไม่รกสายตา แต่ตอนกลับอย่าลืมสำหรับบอกตัวเอง นี่ค่ะ ขนาดไดเขายังมีความสนุกสนานเลยนะคะ เป็นสีชมพูนีออนค่ะทุกคน แล้วก็ลิ้นชักเยอะมาก แอดแอดเดี๋ยวก่อน ห้องน้ำเดี๋ยวเอาไว้ก่อน ห้องน้ำนี่ไฮไลท์มาก เดี๋ยวค่อยมาดู นี่ อันนี้เป็นห้องมุมนะคะ ก็เลยจะมีหน้าต่างสองด้านเลย มาดู นี่สามารถเดินวนเป็นวงกลมรอบห้องได้ นี่ทีวีจอใหญ่ นี่ก็จะมีหน้าต่าง ไม่ใช่สิ เป็นประตูออกระเบียง ก็คือห้องเราก็จะสว่างมาก เพราะมีหน้าต่างถึงสองด้าน นี่ค่ะ นี่เป็นเตียง นี่แล้วมีความหัวเตียงนี่ สนุกสนานกับดีไซน์ตรงนี้มีกรอบหัวเตียง และ wording นิดหน่อยบนหัวเตียง เป็นสารจากโรงแรมนะคะ ผ้าเช็ดตัวเรียบร้อย งั้นดูอีกมุม กว้างมาก จะบอกว่าย้ำอีกทีราคา แบงค์พันมีทอน เธอ คุ้มสุดๆ และมีอาหารเช้าด้วยนะ จะบอกให้ ตรงนี้ก็เป็นมุมนั่งเล่นนะคะ นั่งเล่นนั่งเล็งและว่าคืนนี้เราต้องเป็นมุมมาม่าของเรา อันนี้คือวิวจากระเบียงนะคะ ที่รถวิ่งนั่นคือถนนเพชรเกษมเลยนะ คือมันติดถนนแบบติดเลยอะติดถนนใหญ่ ความสะดวกสบายไม่ต้องพูดถึง นี่ฮะ ถึงไฮไลท์ ห้องน้ำใหญ่มาก เริ่มจากซ้ายมือมีอ่างอาบน้ำค่ะ โรงแรมราคาหลักร้อยมีอ่างอาบน้ำค่ะ แถมมีหน้าต่างให้อีกบานไปเลย อ้าวฉ่ำสว่างไสว แล้วก็เมื่อกี้ซ้ายมือใช่ไหม ขวามือก็เป็นอ่างล้างหน้า นี่ยังไม่ถึงส่วน shower นะ ยังเดินไม่ถึงสุขภัณฑ์นะคะ ทุกคนมาดูส่วนล้างหน้านี่ แสงไฟก็ยังเป็นความสนุกสนาน นี่ สีเหลือง Yellow Aloha นี่ค่ะ เดินมาถึง ต้องใช้เวลาสักพักนะคะ กว่าเราจะเดินมาถึง shower เป็นโซน shower มีสบู่แชมพูให้ แล้วดูฝักบัว ยิ่งใหญ่อลังการ อันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ ที่กว้างใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวข้างล่างมีสระว่ายน้ำลายอาหารเช้ายังไง เดี๋ยวเราเก็บภาพมาฝากค่ะ นี่ค่ะ เซตอาหารเช้า วันนี้ ปกติบีไลน์บุฟเฟ่นะคะ แต่วันนี้เป็นแบบเสิร์ฟบนห้องเลย ก็จะมีไข่กระทะ สลัดผัก ครัวซอง แล้วก็ผลไม้ แล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นเลือกได้หนึ่งอย่าง อันนี้เราเลือกเป็น กาแฟเย็น อีกเซตหนึ่งเป็นโกโก้เย็นนะคะ น้องเขาก็ มาส่งให้หน้าห้องเลย ตอน8โมงเช้า แต่เราบอกเขาได้นะคะว่า จะให้มาส่งกี่โมง ประมาณ8โมงเช้าถึง10โมงเช้าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่ว่าเราตื่นกี่โมง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเช็คเอาท์กันนะคะ มีอะไรอีกนะ ห้องมันกว้างมากเลย เราต้องเดินวนวนวน ดูของว่าเหลือทิ้งอะไรไว้หรือเปล่า อ๋อ กาแฟ ก็คือจะบอกว่า อีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้รีวิวก็คือน้ำที่นี่นะคะ แรงมาก อาบน้ำสนุกมาก นี่นะคะ ก็จะมีตั้งแต่มินิบาร์ มินิมาร์ท ล็อบบี้ คาราโอเกะ คาเฟ่ restaurant conference room โอ้ มีหลายสิ่งอย่างมากในนี้ ครบครัน สวยนะทุกคน มีสไลเดอร์ด้วยนะคะ สระว่ายน้ำเขาน่าเล่นนะ น่าเล่นน่ะ เสียดายวันนี้เราไม่ได้เล่น อ๋อ ก็มีข้างบนมีห้องฟิตเนสด้วยค่ะ อุ้ยทุกคน อย่าว่าไปมีซาวน่าด้วย ด้านบนนี้เหมือนเป็นบาร์นะคะ สระว่ายน้ำเขาน่าเล่นนะ แต่เสียดายวันนี้เราไม่ได้เล่นค่ะ ส่วนหย่อมนี่ ถ้าใครพักห้องตรงนี้ก็คือนี่ Garden View โอ้ปลาตัวใหญ่มาก เช็คเอาท์ค่ะ